นี่ทุกคน แบบนี้ อาการแบบนี้คือแย่แล้วทุกคน หัวฉีด ฮัลโหลทุกคน วันนี้มาเจอกับข้าพเจ้า Bounlome Channel อีกแล้วนะทุกคน วันนี้ข้าพเจ้า ผู้ใดที่ใช้รถ Zoomer X นะทุกคน เจอปัญหาอาการของมันก็คือ เวลาขับขี่ไปในรอบกลางๆ มันสะดุดนะทุกคน ก็ติดเดินเบาได้ แต่ก็เร่งอยากอืดทุกคน เร่งอยากอืด สตาร์ทเดินเบาได้ แต่ว่าเวลาบิดอยู่ในครึ่งๆ เกือบครึ่ง แล้วก็สะดุดสองที แล้วก็จะไปได้ต่อนะทุกคน ถ้าในรอบกลางหรือในรอบต้นๆ บิดจะบ่ออกทุกคน ถ้าในรอบปลายแล้วมันก็จะพุ่งไปเลยเนาะทุกคนเนาะ เจออาการนี้ก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งและศึกษากันต่อไปเนาะทุกคน ผู้ใดที่เจอปัญหาอาการสะดุดเนาะทุกคน เดี๋ยวจะมาเปิดสวิตช์ดูเนาะทุกคน ว่าอาการหัวฉีดมีปัญหาและอาการหัวฉีดเสียเป็นยังไงเนาะทุกคน เดี๋ยวจะมาเปิดสวิตช์เบิ่งและจะมาดูที่หัวฉีดว่ามันเป็นแบบไหน นี่ทุกคน แบบนี้ อาการแบบนี้คือแย่แล้วทุกคน หัวฉีดตาย บ่เชิงกับตาย มันหัวฉีดมันรวนหรือมันมีปัญหาทุกคน แบบนี้ก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเบิ่งเนาะทุกคน ว่ามันจะฉีดเป็นฝอยบ่ หรือว่าเป็นเม็ด เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน นี่ทุกคน ฉีดบ่เป็นละอองเนาะทุกคน มันจะฉีดบ่เป็นละออง มันจะพ่นออกมาเหมือนเราฉีดน้ำเลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งที่หัวฉีด นี่ทุกคน ก็น้ำมันไหลเยิ้มเลย อาการแบบนี้ก็หัวฉีดมีปัญหาทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกที เห็นบ่ทุกคน เดี๋ยวจะเป็นเม็ดใหญ่ๆ เลยทุกคน เลย จะเป็นเม็ดใหญ่ๆ เลย โอเคทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวฉีด เอาหัวฉีดใหม่เข้าไปทุกคน ตอนนี้หัวฉีดข้าพเจ้าได้เบิกมาเรียบร้อย ก็จะใส่เข้าไป นี่คือหัวฉีดเก่า ตอนนี้เราได้ใส่หัวฉีดใหม่เข้าไปทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาเปิดสวิตช์เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้ประกอบเข้าไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองกันเบิ่ง จะไปลองกันทุกคน ว่าอาการสะดุดมันจะหายบ่เนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลย โอเคทุกคน ปกติแล้วตอนนี้เนาะ โอเค